สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่อง NHR ฟาร์มกบเกษตรผสมผสานครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องสิพาพี่น้องมา อัปเดตนะครับ อัปเดต ลูกกบที่รักษานะครับ รักษาที่คลิป ก่อนๆหมดนะครับ มันเป็นแผล นี่ครับพี่น้อง หลายเติบเลยครับ กัดกันนะ ให้อิ่มปานใดก็กัดครับ นี่ครับพี่น้อง มันก็ ทยอยเซาแล้วเด้อครับนี่ เริ่มปิดแล้วแผล มันสร้างอันเนื้อหนังใหม่ ใส่สูตรกับใส่สูตรนั้นคือเก่านะครับ ใส่เกลือด้วยครับ เริ่มหายแล้ว หายแล้วมัน ก็บ่โซ่เด้อครับ มันก็สุขภาพดี ยังอ้วนสมบูรณ์คือเก่า เพียงแต่ เป็นแผลซื่อๆ ก็เริ่มเซาเลยเด้อครับ เดี๋ยวสิเอาใส่หมู่แล้ว ให้เซาหายขาดซะก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งนะครับ อันนี้ที่แรก เป็นแผลอยู่ดังนี่อันนี้เซาแล้ว หายแล้ว แห้งหาวตัวนี้ร้อยโดดออก เห็นนะครับ เห็นว่าพี่น้องเป็นแผลดำๆนี่ก็หายแล้วนะครับนี่ อันให้มันสนิทซะก่อน นี่คือกันครับ ดีครับอันนั้นหนักแน่นะครับพี่น้อง ก็รักษาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็หาย โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอัปเดตซื่อๆนะครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำในด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ